ปลา ปลากด มันมาไม่ไม่กี่บาท เอามานี่ก็ได้จ่ายที่รัก สามร้อยห้า ที่รักตอนหน้าสิบที่รักตอนก่อน โอ้ยขอบคุณค่ะ
ทรายรุ่งรังใช่ไหม แต่ข้างเก่งอ่ะ <laughs> ทรายป่าเลือมาไปกินเนอะ
ทำไปตอน
ทรายผ่านพารุ่งพารัง
เดี๋ยวเลย ไปก็คือ แล้วฝั่งนี้ทำแบบนี้ไปเลยเหรอ เออแต่ก็อันนี้สับชิ้น
อันนี้เราแกงซอม
อันนี้ไม่ได้อะไรที่รักเออ รักเออกด